สบายดีพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิใส่ถุงมือถุงตีนเนี่ยเนาะพี่น้อง อบผิว อบผิวว่าซั่น อีหลานอนพี่น้องเอ้ย ปรับยายคูณลงมาก็เลย ให้เพิ่นเอาให้ ก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยว
เหี่ยวกับปวดก็เหี่ยวบ้าทีก็ได้
อืม
ตีซะเป็นหยัง
อืม ถ่ายกูสิมาตีอีจีแจดในบาดนี้ ตี แล้วแต่จะตี ตีอะไรก็ตีไปเถอะ ของเจ้าบ่ป่านะ
กะปิใช่ปะ
จ้ะ
นั่นนะ จะกินร่อนเดี๋ยว
ของไผนี่ของเจ้า
เออ เออ
ข้อในสอดมะเขือนะ
เขาเรียกของข่อย
ยังนั่งนำนักแอมอยู่
ยังเอาอยู่กะปิ
เบมีอยู่
เต้าหู้เต้าหู้ออกไหม ออกมาเต้าหู้
เออกินเสร็จแล้ว
อืม
กินเสียนร่อน
คันบอกเส้นร่อนกับข้าวเปี๊ยกข่อยกินนะ
คือกันกับเฮาเนาะ
ข่อยบ่อยากกินได้คือ
คือกันกับเฮาเนาะคันบ่กินเส้นร่อนกับข้าวเปียก
กินเพอเลยแสบ
อืม
ใช้กระเทียมใส่
ถอดถุงมือก่อนเนาะพี่น้อง เป็นการเสียมารยาท
ยังแอมยังเห็ดของเจ้า หาเผื่อแม่นแล้วบ่เตรียมแม่น
เป็นไงกิน หนาบ่กินน้ำตาล
มากเฮ็ดได้ค่ะ
อย่ากินหลายน้ำตาล
คอยมักที่สมๆหวานๆ
มันบ่ดี
มันเป็นหยัง
ข่อยบ่กินคู่มื้อดอกนี่คือ
น้ำตาล
เห็นว่าเขาเป็นอันนั้นอันนี้เขากินดูลีลอ
มันกะเพ กินหลายน้ำตาล
กินหลายบ่ดีบ่
อืม กินหลายมันบ่ดี
กินหลายอย่างเป็นโรคเบาหวานบ่
โรคเบาหวาน กินน้ำตาล
บ่เป็นง่ายๆดอก
บา
กรรมพันธุ์ข่อยบ่เป็นอันเบาหวาน หากบ่หาแต่กรรมพันธุ์เนาะ
หน้าเพิ่นต้องได้เลย
ข่อยทาครีม
ข่อยกระทาคือกัน
ข่อยทาครีมแอนนา
ข่อยบ่ทาได้แอนนาแอนนา
อืม
บัดมัน เฮาอย่าทา
ครีมอันอื่นนะข่อยทาก็บ่มาน
เฮาทาเฮาอย่าทามันบ่เป็นตาเบิ่ง เฮ็ดบ่หน้าอีกองหน้าอีโช
อืมของเขาก็ให้ทาแล้วก็จำเฮ้ย
เขาบ่ให้ขาดได
เขาบ่ให้ขาด
อืม
ต้องทาประจำทาครีมแห้งนะ
เห็นบ่ อืม อืม
อีชุยมันบ่ได้ทาแอนนาบ่ชุย
บ่เลวทาซองพร
น่ะ
มันยังน้อยอยู่ที่ไปทาแอนนา
อืม
เฮาทาพรพรอันนั้น
หน้ามันบัดมันเฒ่ามันก็ธรรมดาอีชุยมันบ่ทาครีมแก่แล้วคนใช้ครีมแก่ได้
โอ้ยตะกี้ข่อยแห่งทาแต่แป้งฝุ่น แม่ก็จะได้ใส่ครีมตะกี้
มันมาแต่ไสอันนี้พี่น้อง
มันเถามันก็บ่มีค่าอีก
มีแต่กะแล้วก็ผาบ่เป็นเลือดนะ
อืม
บ่มีผ้าชอบบังโลด ถ้ามันบ่มีเนี่ยโอ้มันพิเศษ
บ่
มันพิเศษ
บ่
นอก
มีมันก็บ่นะคือหาใส่ครีมแก่
มันพิเศษ
นอก
นะ
ว่าซั่น
ตระกูล
ตระกูลอันนี้บ่
เออ
ตระกูลผา
อืม
เห็นว่าปลาเมาเราบ่ได้ใส่ครีมแก่เฮาบ่ปานใดเฮา
ยาย ยายเขียวก็ ก้นขี้หม้อหนึ่ง
อืม
แต่กี้
ตระกูลหนาดำ
ตระกูลหน้าดำหน้าเขียวตระกูลนี้
อืม
ปลาเมาเราบ่ได้ใส่ครีมแก่
มึงดูกัน
ก็พอเบิ่งหน้าเราปลาเมา
อีบุ้มเรามึงเด้อ
อีบุมันใส่ครีมแก่ มันอยู่แล้วอีบุ
แม่ตาบุ้มสิเอาครีมมันใส่มาใส่มันเป็นน้ำเลือด แต่ครีมเนี่ยมันจะมีครีมมีข้ามยัง เป็นน้ำเลือดน้ำยาง เลือดบ่ดีสีบ่งาม
แม่นอยู่ มันความเลือดบ่ดีสีบ่งาม
สีบ่งามไม่ขอเอง
อืมเจ้าก็เลือดบ่ดีคือกันแหละมันจะเป็น
เลือดบ่ดี ขาข่อยโชว์มาแห้งกระดำขาดำขาว
คันเขาเลือดดีสีงามน่ะหนาก็มีออร่าออลี่
ขาข่อยเป็นแน่นี่นะ
แดงเป่งๆเขานะ เกิดมาแล้วหนาบ่แดงจ้าเถื่อก่อนนะมึงดู ถ้าที่หน้ามันยังบ่แดง
เจ็บเข็ดให้อย่าว่าเศร้าก็เศร้าบ่เศร้า
เขาน่ะแดงซ้ำ เขาน่ะแดงสำดากลิงกูน่ะบ่มีแดงอีก
หมูแดงน่ะข่อยไปไทยกินแก่ก็บ่แดงใส่โลดใส่ลงไป
อืม
ใส่ก็บ่แดง เฮ็ดแต่เขาเจ้าอย่าคือฮ้อนไก่ เห็นหน้าเขาเจ้า
อืม อืม
หน้ามันอีตุ๊กอย่าคือฮ้อนไก่
พอจะได้อยู่หนาแดงคือเก่าหนาบ่แดงจักเถื่อ
มักดูมันไปแล้วบ่เนาะ แม่มันไปแม่มัน แม่มันไป
แม่ไปยัง
แม่ผ่าตัดเองล่ะ
ไผ
แม่บักดู
เอายังบ่ไปอยู่บ่
จักเด้มันว่ามันไปมื้อไหน
คือว่าแต่หึงเหรอ
มันว่ากับทาง มันว่ามันไปเนี่ย
ป้าโตหาแม่ยายกินชูใจเนาะ
ชุดใจ
หายผักอะไรเต็ม
จะสวดถวยบ่
อืม
แถมมันอีกบ่ หมูกับหมูมันมา
มาพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง
สามจาน
หมูทับจัดไป
กินแล้วก็ เมื่อ
มึงเบิ่งดูชุยมันเพิ่มกระล่างให้กู
อืม
มันจ้ามันเหตุ
กินแล้วนะ
มันแซ่บได้เนื้อหมูสามจาน
โดนๆกินเถื่อเขาก็เลยจัดหนักจัดเต็ม
อืม
อามาให้แม่บวง
อาจจะติดใจเนาะ
ไม่ใช่บวง
นี่เด้เนี่ย
นี่นะ
มันก็ปลุกกันนะ
นะ
เอาแต่ไม้ตะเกียบ
เอาแต่ไม้ตะเกียบเอามา
บ่วงเขาบ่เอา
เราบ่มักสดน้ำบ่
โต๊ดละหมัก
โทษ
น้ำบ่ย่างคือกันนั่นแหละ
กินแซ่บหน่ะมัน
หันแล้วห้องเอาน้ำให้ละลาย
อยู่กรุงเทพ
เราหมักสด
อยู่กรุงเทพนะกูกินแต่ข้าวปุ้น
น้ำยาป่าบ่
น้ำยาป่าแซ่บ กินประจำ ถูกอยากคูคะ
กินกับปลากาดดองนะคือแซ่บแต่เนาะ
อืม
<coughs> อากาศกระเจ้าดอง
งามขนาด
คุณเจ้ามาผักกาดดองบ่
อืมใช่
ขอบคุณ
มักพริกขัว
มีผักกาดดองให้กินเฮาไปนั่งกินได้บ่นั่นกระเจ้าขาย
ข้าวบ่มักค่ะผักกาดดอง
บอเขาจะสุกมาเขาจะสุกมาอยู่อยากกินยามมื้อแลงทุกคนเปิดร้านทุกคนลุกไปนอน ทุกคนลุกไปนอนทุกคนอยากกิน
ผักกาดดองแล้วก็ผักนางตู
แม่ทุกคนบ่อยากกินข้าวน้ำละ
ผักชีล้อม <coughs> บ้านเฮาบ่มีผักชีล้อม ของเขาคือมี
ใช่แล้ว อืมจำดี ตัวนี้ก็ยังหวานบ่แห้งเลย มันสิมาใส่น้ำตาลบ่ถอยโอ้
เจ้าบ่มัก เจ้าบ่มักหวานแม่ตาบุ้มปรุงเราปรุงอย่างพอดี ผู้บ่มักหวานน่ะบ่ใส่ก็ได้เนาะ
อืม พอดีแหละ
แซ่บพี่น้องเอ้ย กินจนลืมนาที
จริงๆนะมันหลินโทรศัพท์เบิดมื้อละบาท ว่านก็เสือมันข่อยให้
เขาก็มือละบาทคือกัน
หาย
เอาเงินให้
บอกก็เดียวว่าหาย
มื้อละบาทมันหลิน
เขียวเงินบ่ได้หายก็เดียว
บ่ มึงไปกรุงเทพมึงอย่าไปหลินได้ป่ะ
ไปกรุงเทพแห่งกะเล่นแหล้ว
หลินได้ขายของมีเวลาติ
บ่มีเวลาแล้วก็เล่น บ่มีจักดีดอกว่าสิบ่เล่น
เลิกงานไปแล้ว เขาจะบ่ให้ ทำงานเขาจะ
เดือนเท่าใดก็ไปขายของ
จ้า
<coughs> ทำงานเขาจะบ่ให้มีโทรศัพท์ได้
อืม
คนไทย
คนไทยมันบ่ได้คือคนเฮาได้คือ บ่เอาคือบ่เอาโลดได้ งานเป็นงานได้คนไทยอ่ะ
คนไสก็คือกัน งานคืองานคือกันนั่นแหละ
คนลาวเขายังเล่นได้อยู่บนมือเพราะ
อืม
มีแต่บ่ว่าง มีตลอด
อืม
อยู่ไสเอ้ยน้องสิดอกจังเล่นได้ ไปบ่อนอื่นก็สิไปใส่เขาก็ไล่หนีคือกันแหละอยู่ลาวก็เด้ สิไปใส่แต่โทรศัพท์ ผมเฮ็ดอยู่นำไสเอ้ยน้องน่ะพอได้อยู่ เล่นก็แล้ว
หมักแห้ง ติดแห้ง แต่บ่อยากติดจนบ่อยากขาด เฮียนเลย
แต่อยากขาดเนาะ หยุดลาย
มันแต่พอเบิ่งมันม่วนมันม่วนแล้ว เบิ่งแต่นั้นตัวนี้
ขายไปเถอะ
ขั้นคอยดินขอยก็ยังสิติดได้
ขายไปเถอะลินซะก่อนเฮายังสิไปซื้อมาหลินแล้วว่ะ
อืม คอยยังสิติดแต่คันแม่นคอยลิ้นก็โทรศัพท์ มันบ่อึดแนวเบิ่ง
เออไปซื้อมาแล้วจังหน่อยลูกลงกรุงเทพ พอได้โทรหา
โทรก็บ่ยาก หากย้านแต่บ่เป็นหลายแหละไอ้ดำเลย
ข่อยนี่แหละ
บ่ยาก มองว่าอุกะ
ข่อยนี่แหละยังบ่ทันสมัยขาดการติดต่อ
อีจอย ก็ยังว่าใครอยากเว้าเขามาบ้านเด้อก็ยังว่า
ไปเฮ้ยนะ เฮียมบ่ให้อยู่
จักบ่ฮู้
เฮีย
อีบิวกับลูกมันบ่
อืม
กับใครนะที่มีลูก
มีเด็กน้อยได้
อือผัวมัน ผัวมัน
ผัวไผเดี๋ยวนั้นรถจักรเขาเจ้าจอดอยู่
จัก
จะรถเขาเจ้าเป็นหยัง
ที่มีลูกน้อยซะแล้ว
ก็มีลูกน้อยเลยนะผัวกับเมียลูกน้อย
จักแม่นไผแล้วก็
เออ ย่านว่าบางทีหลามันเคยมากับพ่อมันน่ะกู้ไปงัวมา
อืม พ่อมันก็สิมีผมยาวจำจะอยู่
หึ
ผู้หญิง ผัวก็นั่งในรถเนี่ย
ตาบ่ดีวะ เพื่อใส่หมวก
ก็ใส่หมวกเลยผู้หญิง
แต่เก่าแน่
เออ
แต่เก่าแน่หูเข็มได้แล้ว
ตาบ่ดีแล้วจ้ะ
ขอยบ่เห็นหูข่อย แง่หูเข็มบ่เห็นแน่น่ะ
เห็นอยู่แล้วก่อน
อืมบ่เห็นหูเข็ม
คันไกลน่ะก็บ่เห็นคันใกล้นี่ได้อยู่
อืมบ่ได้
อืม
เอาสักนี้เนาะพี่น้อง